แมวตัวน้อยตัวนิด แมวมีฤทธิ์น่าดูยูฮูกระติบว่ามันช่างกวนใจกูเหลือเกิน อดทนไว้กระติบน้องยังไม่โตนะ อดทนไว้ เฮ้ย อดทนไว้นะกระติบอย่าใช้อารมณ์ น้องก้อง จุ๊บกันดีเดี๋ยวจุ๊บจุ๊บจุ๊บ สุดหล่อกระติบสุดหล่อเก็บตังค์สุดสวยขี้ดื้อ